You to Play Top twenty.
ก่อนที่เราจะไปรายงานกับภาพเพลงที่ถูกขอมามากที่สุดประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ผมมีหนึ่งสาวน่ารักน่ารักเนี่ยเขามาฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธอนะครับ ปกติแล้วนะครับเราจะเห็นบทบาทของสาวออมสุชาเนี่ยในบทบาทของนักแสดงนะครับ ก็จะมีร้องเพลงบ้างเนี่ยก็ไปแจมเล็กๆน้อยๆครับแต่การมาครั้งนี้ของเธอเนี่ยมาในฐานะของศิลปินเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกกันดีกว่านะครับว่าการมาทำงานเพลงครั้งแรกของเธอเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างและเพลงนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงไปถามจากปากของสาวออมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ออมสุชาค่ะ วันนี้ก็มาฝากซิงเกิลกับแฟนๆ You to Play นะคะ ก็ซิงเกิลแรกที่ปล่อยมาของออมก็จะเป็นเพลงชื่อว่าเพลงจากใจค่ะ เป็นเพลงที่พี่เอกวง Zero Hero ช่วยช่วยแต่ง
ไม่เธอฝันดี อยากให้เสียงเพลงบทเพลงที่ได้ยินนี้ออกไป
เราได้ได้ลองทำงานในกระบวนการของการแบบเป็นศิลปินเนี้ยรู้สึกว่ามันยากอะปกติแบบเล่นละครเราเราเป็นคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่าง่าย <laughs> แต่พอต้องกลับมาเป็นตัวเองมากๆอะไรเงี้ยยากยากมากเลยค่ะการการที่จะเป็นแบบศิลปินหรือวงใดวงหนึ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้น้อมรู้เลยว่าแบบกระบวนการมันเยอะไหนจะต้องแต่งเพลงเราต้องมีส่วนในการแต่งเพลงเลือกเพลงทำนองเพลงหรืออะไรที่เราชอบหรือว่าการค้นหาความเป็นตัวเราซึ่งอย่างอย่างออมเนี่ย ออมคิดว่าอยู่ในอยู่ในกระบวนการแบบการทดลองอะค่ะ ซึ่งออมทำมาสองเพลงตอนนี้ เอ่อมิวสิกวิดีโอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายง่ายๆค่ะ ไม่ไม่ได้อะไรเยอะ ก็ขายความเป็นตัวเรา แล้วก็เอ่อขายเพลงที่ออกมาจากแบบความรู้สึกเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่อีกเพลงหนึ่งก็ก็กำลังทำ เอ็ม วี อยู่ อันนั้นก็ จะค่อนข้างคิดเยอะหน่อย ตั้งใจแบบว่า เราต้องรอดูกันค่ะอีกเพลงหนึ่ง
เพื่อใคร และหากไม่มีเธอ ก็คงไม่มีความหมาย บทเพลงนี้คงหายไป
เจอกี่ที่กี่ทีเนี่ยสาวออมสุชาเนี่ยก็น่ารักตลอดเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเพลงนี้ของออมสุชาขอกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยู ทู เพลย์ ที วี รับรองว่าเราเปิดให้อย่างแน่นอนครับ